กราบสวัสดีทุกคนในช่วงไดโนอี Master TV นะครับ วันนี้มันเป็น Roblox แบบ Friday Night Funkin' วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นกับน้องผมนะครับ เดี๋ยวเราผมรอน้องผมมันเข้าตามแป๊บ เออให้มันเข้าตามนะครับ ซึ่ง Friday Night Funkin' ก็เป็นเกมที่คิดอยู่นะครับ ว่าจะปรับแบบในมือถือ โอเคนะครับ ที่ว่าใครจะโหดกว่ากันสำหรับ Friday Night Funkin' นะครับคุณ
เต้นอยู่ไหนนะ
นี่ไง ตามพี่มา อ๋อลินยกไปหาที่ก่อนไป ลินยกตามพี่มา พี่ผมสีฟ้าฟ้านั่นแหละนั่นแหละ
ตามไปแล้ว
น้องผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ นะครับ ผมจะเอาเพลง
ที่สอง
วิดดี้นะครับวิดดี้ เพลงที่ ใช่ครับวิดดี้ แล้ววิดดี้มันโหด เริ่มมาก็โหดแล้ว เห็นไหมโหดไหมโหดไหม โหดไหมลินหยกวิตตี้อ่ะ ยังไงวิตตี้มันก็ต้องโหดอยู่แล้วนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมจะใช้แอปตัดต่อเสียงโอเคนะครับผม ก็แต่ว่า ผมก็น่าจะทำได้ คือถามว่าทำไมผมใช้นี่แล้วผมไม่ได้มือถือนะครับแต่น้องผมมันก็ไม่เล่นแบบเหมือนผมหรอกเพราะเครื่องมันดีมันบอกว่าเครื่องมันดีมันก็เลยไม่ไม่ลงต่อ เครื่องมันกากเลยไม่รู้ว่ามันจะเครื่องดีของเครื่องมัน เครื่องผมไม่ค่อยดีหรอกคือแม่ผมเนี่ยซื้อเบอร์สองให้น้องผมดูเลยอยู่ เชื่อไหม ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อก็ไม่ต้องกดไลค์นะครับ อุ้ยมา มาดิครับ นี่วิตตี้อ่ะทุกคน ใครที่เคยเล่นมาในไนท์ฟังกิ้งน่าจะรู้นะครับว่าวิตตี้อ่ะคือใคร โอ้โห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  โอ้โห วิตตี้นี่เป็นแบบที่โหดมาก มาเลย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 แต่ถ้ามันไม่ใช่เพลงที่หนึ่งเพลงของ fungal ผมผมไม่ลองเลยนะแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นเพลงของเพลง เพื่อนเนี่ยมันกี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ทุกคนเลยคน ผมแข่งกับพี่ผมไปด้วยนะผมพี่ผมก็แพ้ผมนะครับ เพราะมันก็ยากดูซิว่าใครจะชนะ เล่นกดซะเมื่อยมือเลย ดูดีดูดีโอ้โหผมชนะครับทุกคน โอเคนะครับผมจะเอาเป็นวิตตี้แบบปกติก่อนนะครับ วิตตี้แบบปกติ ที่แบบปกติก็ง่ายกว่าแบบโหดๆนะครับ กดช้าดูแล้ว อ๋อไม่ใช่วิตตี้แบบปกติเหรออ๋อแบบนี้มันสุ่มนี่หว่าตอนแรกผมได้ตอนแรกผมกดผมได้วิตตี้ปกตินะแต่ตอนนี้เป็นเวอร์ชันสุ่มนะครับแต่จำชื่อไม่ได้นะครับแต่จำชื่อได้บอกด้วย ช้าดิ เฮ้ยทำไมมันกดไม่ค่อยติดเลย ไม่เห็นซื้อเลย อะไรพี่โกรธ น้องผมก็ชอบพูดภาษาใต้กับภาษากลางสลับกันนะครับอย่าไปสน อะไรพี่อะต้องกดอะน้องมันกดได้ของพี่มันกดหน้าล่างเข้าใจไหมฮะ ผมจะสั่งสอนมันนะครับทุกคนผมชนะน้องผมมาเยอะเลยนะผมจะสั่งสอนมันหน่อย มาดิมาดิ
อืม
มาดิ
ไม่มี เพีย
โอเคดูซิว่าใครจะชนะ คนที่ชนะก็คือผมอีกแล้วนะครับ
ใคร อยากเล่น
เล่นต่ออีกครั้งหนึ่ง
เอาเพลงที่
เดี๋ยวพี่ก็จะอยู่เลย
หนึ่ง
เพลงขึ้นจากเพลงเมื่อกี้นะครับ
หนึ่ง
เอา เพลงเมื่อกี้
หนึ่งไหม
ไม่ได้ที่หนึ่ง เอามันคนละเพลงอะ คือไม่ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงมาจากช่องของผมอย่างเดียวก็อย่าไปสนนะ เอาผมใส่เอฟเฟกต์เพลงมาแล้วกัน แฟนมาเลย ตอนนี้นะครับ มาดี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 ที่จะจัดการพี่ได้ก็ฝึกมาก่อนนะไอ้น้องขนาดเมื่อกี้ยังแพ้เลย มามามา มาดิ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 ครับมาดิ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 ครับพูดมากเลยอะครับ มามาผมไม่ค่อยติดเลยเนี่ยตอนเนี้ยเครื่องไม่ค่อยดีเฮ้ยทุกคนมันกดไม่ติด กดไม่ติด กดไม่ติดอ่ะ มันกดไม่ติดเลยอ่ะ เมื่อกี้มันกดไม่ติดนะครับ อย่าว่าเถอะคือผมมันก็ oppo อ่ะ oppo เอ เจ็ด อ่ะ มันก็ไม่ได้โหดอะไรมาก นี่คือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยกดไม่ติด มันกดไม่ติด ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนให้ชอบกดไลค์กดแชร์ครับใครเลยกดดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฟังที่มี roblox นะผมกดไม่ค่อยติดจริงๆก็บ๊ายบาย